ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคี นี่คือคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษ เป็นถิ่นกำเนิดก่อตั้งก่อมทีมงานบอแบงค์มิวสิค
ครับสวัสดีครับ วันนี้ เมื่อนี้ว่าเล่าด้วยกันไป เมื่อนี้นะครับ <laughs> เมื่อนี้สิพาพี่น้องนะครับมารีวิว นะครับรถแห่มินิรถแห่หน่อยนะครับ มินิบอสแบงค์มิวสิกนะครับว่า ระบบเสียงเป็นจังได พี่น้องคือซาคือลือแท้นะครับ พี่น้องคือซาคือลือแท้รถหน่อยๆมันคือจัง ดังสมเงินเจ้าภาพแท้นะครับ เจ้าภาพจ้างบ่แพงก็ได้รถแห่คุณภาพไปแห่ในงานของท่านนะครับ เมื่อนี้ สิเปิดนะครับเปิดระบบให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เริ่มจากตู้นะครับตู้เบสนี่นะครับบ่คือไผนะครับนำเสนอเลยนะครับ PB 18นี่ ดอก18นิ้วนะครับ ตู้ PB จากช่างเถียนนะครับ Facebook รถซิ่งโชคชัยนะครับพี่น้องติดตามทาง Facebook เพิ่นได้นะครับ ตู้เบสนะครับ18นิ้ว นะครับ นี่ตู้เสียงกลาง นะครับเสียงกลาง2ใบนะครับ เสียงกลาง2ใบใบละ2ดอกนะครับใบละ2ดอก เอาอยู่นะครับเอาอยู่ นะครับ ที่สำคัญนะครับตู้นี่บ่กินดอกนะครับตู้บ่กินดอกเสียงกลางบ่เคยขาดนะครับแซกบ่เคยขาด นะครับแซกบ่เคยขาด เบส ดอกเบสบ่เคยขาดนะครับบ่เคยขาดนะครับตั้งแต่ผมเฮ็ดรถแห่มาเนี่ย4ปีแล้วนะครับ ยังใส่ชุดเก่าอยู่นะครับ4ปีแล้วนะครับ ชุดหน้านี่ ดอกเบสจะเป็นดอกกิบครับ18 100แล้วก็ ทั้งหน้าเสียงกลางก็ต้อง8ครับแหลมต้อง8แล้วก็เสียงกลางนี่ นะครับเป็น15นิ้วนะครับ15นิ้วกิบคือกันนะครับ มาเบิ่งทางหลังครับ ทางหลังรถ นะครับพาพี่พาน้องเบิ่งชัดๆมื้อนี้นะครับ ทางหลังนี่ก้างนี่ลักษณะก้างสิเป็นแนวนี้นะครับเด้อพี่น้อง ลักษณะตู้ก้างสิเป็นแนวนี้ครับเป็นปากโหลดนะครับ อันนี้บ่ได้ใส่ตะแกรงบังนะครับ บ่ได้ใส่ตะแกรงบังนะครับสองดอกคือกันนะครับ แล้วก็ตู้เบสหลังนี่เป็น VC ครับเอ็มฮอน VC นะครับ ใส่เอ็มฮอนทั้งหลังนะครับ เพราะหยังวะติ มันเกี่ยวกับเรื่องเฟสครับ มันเกี่ยวกับเรื่องเฟสก็เลย ใส่คนละสูตรครับ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเฟสเป็นหยังจังเกี่ยวเนื่องวะติผมใส่ระบบบ่คือไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นครับ มาเบิ่งทางในครับ เครื่องปั่นนะครับเดนโยนะครับ เดนโย นี่คือ ทั้งเบิดนะครับสิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือนี่ครับ กลางหน้านะครับกลางหน้านี่ใส่คม5,000 AMF เครื่องนี้นะครับ กลางหน้า ขางละ3นะครับกลางเอ้ยบ่เป็นกลางหน้าพูดผิดเบสหน้านะครับ วอเทค IMF นะครับ 5,000 แล้วก็ เบสหลังคมสัน นะครับเบสหลังคมสันนะครับ แล้วก็ชุดกลางหน้าหลังตัวนี้ครับ VZ 3,600 แล้วก็มอนิเตอร์ แล้วก็ ด้านข้างตัวนี้ครับ power ประกอบ แล้วก็ที่สำคัญคอร์ดครับคอร์ดธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ คอร์ดธรรมดานะครับ นี่ละคือสาเหตุว่าเป็นหยังทั้งหลังผมจังใส่เอ็มฮอนนะครับ แล้วก็เป็นหยัง คือ นี่ละนะครับจังใส่ตู้สูตรบ่คือกันนะครับส่วนนี้ก็ XR 12นะครับ พาเบิ่งเทิงๆนะครับ เทิงๆกะทำนี่แหละครับ มอนิเตอร์ กลาง มีตู้แดงข้างๆนะครับ นี่คือระบบทั้งเบิดของบอสแบงค์มิวสิคครับ power บ่ได้หลายนะครับ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องไฟ นะครับ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องไฟ power บ่ได้หลายนะครับ แต่ว่าตู้หลาย แต่ว่าไฟพอ power พอกำลังพอนะครับ นี่คือเครื่องบ้านๆครับออกงานได้แล้วก็ เป็นผลที่น่าพอใจนำนะครับ ส่วนพี่น้องนะครับที่ สงสัยอยู่ว่าเอ้า นะครับ เป็นหยังใส่คอร์ดธรรมดาแล้วเป็นหยัง หน้ากระดังหลังก็คือดังคือจังบ่เฟดนะครับพี่น้องทักมาหลังไมค์เด้อครับเด้อ ทักมาหลังไมค์แล้วผมสิเว้าให้ฟัง ผมบ่คิดค่าพอบาทครับ ผมสิเว้าให้ฟังว่ามันเกิดอีหยังขึ้นมันเป็นจังได นะครับ มันเป็นจังไดนะครับ เพราะว่าผมได้อาจารย์ดีครับ อาจารย์ท่า นะครับอาจารย์ท่าแล้วก็อาจารย์แหล่ไอแหล่นะครับรถแห่เทวา บอกมานะครับ ก็เลยบ่ได้ใช้ดิจิตอลคือเพิ่นนี่คือสาเหตุครับ แต่ว่าผมบ่ทันลอง PB คือกันคืออยากลองอยู่นะครับ อยากลองเอา PB มาใส่ทั้งหลัง คือทั้งหน้าเพราะว่า ทั้งหน้านี่ดังดีแห้งนะครับทั้งหลังก็ดังดีแห้งคือกันครับ แต่ว่า เป็นลักษณะว่า ตู้มันลึกนะครับ แต่ก็โอเคละนะครับโอเค อาจสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนกับบ่ฮู้รอเบิ่งงบนะครับ ก็นี่แหละครับ ภาพรวมทั้งเบิดนะครับ รีวิวเครื่องมาเบิดแล้วรีวิวเครื่องมาเบิดแล้วรีวิวรถบัดนี้นี่ละรถวีโก้ <laughs> นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ระบบเครื่องเสียงตู้ลำโพง ผู้ผลิตตู้ลำโพงหนึ่งเดียว PB18 แห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือทั่วประเทศนะครับ ผู้เดียวผลิตก็คือช่างเถียนนะครับ หรือรถซิ่งโชคชัยนะครับ แล้วก็ตู้กลางปงปงนะครับ ตั้งผมตั้งให้เองครับปงปงนะครับกลางส่งไกลมากนะครับ สูตรปงปงนะครับ ส่งไกลมาก พร้อมนำเสนอครับ ผู้ยังสนใจนะครับรถแห่นะครับราคาถูกๆออกพรรษานี่นะครับ 0902471341 0902471341 นะครับ รับประกันความมันโดยสาขาหลอนนะครับ <laughs> ฝากเพจนะครับการติดตามนะครับทั้งช่องทาง Facebook YouTube นะครับ YouTube ช่องลูกข้าวเหนียวนะครับแล้วก็เพจนะครับ เพจนี่รถแห่มินิบอสแบงค์มิวสิกนะครับ แล้วก็กลุ่มนะครับ FC รถแห่มินิบอสแบงค์มิวสิกเขาฝากพี่น้องเขาไปติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับเมื่อนี้ผมได้รีวิวแล้วครับพี่น้องถามมาหลาย นะครับพี่น้องถามมาหลายโดยเฉพาะพวกเล่นเครื่องเสียงนี่แหละถามมาหลายนะครับ ผมบอกกักเลยครับผมบอกกักแล้วนะครับคนซองหลายนะครับ ทั้งตู้ทั้งเบิดนะครับแล้วก็เครื่องเสียงทั้งเบิดมือนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งสำคัญแห้งอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ระบบการระบายความร้อนนะครับ ลืมไป นี่นะครับ สังเกตว่าหม้อน้ำเครื่องปั่น รถมา ได้อยู่มอเตอร์ หม้อน้ำเครื่องปั่นนะครับ มันสิ กับ power นี่นะครับให้มันระบายลมออกทางเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ระบายลมออกทางเดียวกันนะครับพัดลมตัวนี้ดูดความร้อนจาก power นะครับ พัดลมตัวนี้ดูดความร้อนจาก power นะครับ แล้วก็พัดลมตัวนี้ เป่าซอยเครื่องปั่นนะครับเป่าซอยเครื่องปั่นเป่าระบายความร้อนออกให้ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเครื่องปั่นของผมนี่มัน 3,000 รอบนะครับ 3,000 รอบฉะนั้นแล้วการระบายความร้อนต้องมาก่อนนะครับความงามไปที่หลังเห็นบ่ตะแกรงข้างนี้ นะครับตะแกรงข้างนี้สิเป็นใหญ่นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับบอกพี่บอกน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับท่านใด สงสัยอีหยังนะครับเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงโดยเฉพาะเรื่องคอร์ดนะครับคอร์ดอนาล็อกหนึ่งเดียวนะครับของรถแห่ใส่คอร์ดอนาล็อกหนึ่งเดียวแล้วก็เสียงบ่ fade นะครับ บ่ fade นะครับทั้งหลังทั้งหน้าดัง นะครับพี่น้องเต้นได้นะครับถ้าบ่เชื่อลองไป ค้นหาเบิ่งนะครับค้นหาเบิ่งตาม Facebook ตามคลิปต่างๆนะครับ กะมื้อนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้สวัสดีครับ